สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคน นี่ครับ พอท่านว่าครับ ไปหาหมอ
ฮะ
ในบ้านหลัง ตรงนู้นไกลๆเลยครับพี่น้อง
หน่อไม้
หน่อไม้ครับพี่น้อง
เบิ่งติล่ะครับนั่น
เบิ่งที่ละครับพี่น้อง
โอ้ มาเก่งแท้
เฮ้ยมาเก่งเด็ดพี่น้อง
ญ้อนบ่น้อ
ย้อนมาเนาะพี่น้องปองปายสุขุสุขคน
ได้หลายบ่
ได้หลายบ่
โอ้ มาขยันแท้
ขยันแท้
เอามาเฮ็ดหยังล่ะนี่ครับ เอาหน่อไม้มาเฮ็ดหยัง
ไม่รู้ครับพี่น้อง
<laughs> เอามาต้มแหล้วเนาะครับ
เอาว่าต้มครับพี่น้อง
เอ้ย ต้ม เอามาแกงก็ได้
เอาว่าแกงก็ได้
แม่น แซ่บขนาดเลยครับ
แม่แซ่บขนาดนี้เลยครับพี่น้อง
บ่ได้เสียเงินนำเดะเนี่ย เข้าใจบ่
ไม่ได้เสีย
สัมมะปี๋
ไม่ได้เสียเงินนำครับพี่น้องแค่ไปเอาจากหลังบ้านเฉยๆครับพี่น้อง
โอ้ย เบิ่งเอาโลดครับพี่น้องครับ
พอแล้วหรือเปล่า
พ่อลูกสัมมะปี๋ครับมื้อนี้ ลูกชายไปนาครับ ก็เลยเหลือแต่พ่อสัมมะปี๋ครับ ก็เลยมาหาแนวกินครับ สับชอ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 บ เอ้ย
จั่ว
โอ้ยมดกัดครับ
จั่ว
โอ้ย มดก็หลายครับ อืม เอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง